โอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้เนี่ยผมอยากจะมาให้ความรู้นะครับที่สำคัญ ที่ผมเจอ หลายคนนะครับ แล้วเขาก็เหมือนกับว่าทำลายอนาคตตัวเอง หรือว่าไม่ถึงกับทำลายอนาคตเพียงแต่ว่าเขา ทุบตีตัวเอง แล้วก็พูดกับตัวเองไม่ค่อยดีแล้วมันจริง ๆ แล้วเนี่ยคุณรู้ไหมว่าคุณกำลังสร้างอนาคตของคุณด้วยคำพูดของคุณ เพราะฉะนั้นเคล็ดลับวันนี้เนี่ยคือวิธีเสกอนาคตด้วยคำพูด อย่ามองข้ามเรื่องนี้ไปนะครับ เรื่องที่ว่า คำพูดของเรานี่มันมีค่าทุกคำพูดเลย คุณจะต้องให้คำพูดของคุณเนี่ยไร้มลทิน ผมเคยอ่านหนังสือเล่มหนึ่งที่ผมแล้วก็แชร์มาหลายครั้งแล้วชื่อหนังสือชื่อว่า The Four Agreements นะครับ Four Agreements หรือว่า 4 ข้อตกลง เป็นหนังสือที่เยี่ยมโอ้โหขายดีมาก ๆ เลย เขียนโดยดอนมิเกลรูอิสนะครับ เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของโลกคนหนึ่ง แล้วเขาบอกว่าคำพูดของคุณเนี่ย นั่นข้อแรกของ Four Agreements ก็คือ คำพูดของคุณต้องไร้มลทิน หมายความว่าคุณจะต้องพูดดีกับคนอื่น พูดดีกับตัวเองนะครับ พูดดีกับตัวเอง คุณสังเกตเดี๋ยวว่าคนบางหลายคนเนี่ยชอบพูดไม่ดีกับตัวเอง เช่น เฮ้ย ฉันเนี่ยมันไม่สวยไม่หล่อ ฉันเนี่ย ก็ฉันไม่รวย หรือฉันเกิดมาเป็นอย่างงี้หรือว่าฉันอ้วนนะครับเพราะบางทีพูดผ่านๆพูดแบบไม่ได้คิดอะไรนะครับ แต่ว่าคุณอย่าลืมด้วยว่า จิตใต้สำนึกของคุณเนี่ยมันเหมือนรับคำสั่งเลยนะ จิตใต้สำนึกของคุณเนี่ย ได้รับคำสั่งไปเรียบร้อยแล้วก็ทำให้มันเป็นจริงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องระวังทุกคำพูดและเราจะต้องพูดดีกับตัวเอง ไม่ต้องห่วงว่าใครจะคิดยังไง คุณพูดกับตัวเอง ถ้า คนอื่น คุณแคร์ว่าคนอื่นเขาจะคิดยังไงไม่เป็นไรตอนแรกพูดกับตัวเองก่อนฉันชอบตัวเอง พูดคำนี้บ่อยๆกับตัวเอง ฉันชอบตัวเอง ฉันชอบตัวเอง แล้วก็ฉันรักตัวเอง ฉันมีคุณค่า ฉันเป็นคนหน้าตาดี ฉันเป็นคนหล่อ ฉันเป็นคนสวย พูดกับตัวเองบ่อยๆ ฉันเป็นคนหุ่นดี ฉันเป็นคนฉลาด ฉันเป็นคนอะไรคุณรู้ไหมว่าคุณสามารถสร้างตัวตนขึ้นมาจากคำพูดแบบนี้ได้เลย ผมรู้ได้ไงเพราะผมทำมาแล้วตั้งแต่เด็กนะครับ ผมพูดดีกับตัวเอง แล้วเปลี่ยนชีวิตของตัวเองเลยนะครับ เพราะผมสังเกตไงว่า สิ่งที่เราพูดมันกลายเป็นจริง แล้วก็อยากจะ อีกสิ่งหนึ่งที่ทำผมรู้ว่ามันทำได้ก็คือเพราะว่าอะไร เพราะว่าผมสอนคนอื่นไปแล้ว แล้วเขาได้ผลลัพธ์จริง ๆ นะครับ วันนี้ก็มีผลลัพธ์เป็นตัวเป็นๆเลยนะครับ มาโชว์ตัวเลยนะครับ เป็นสาวสวยคนหนึ่งนะครับ ชื่อออบขวัญเดี๋ยวเชิญเธอเข้ามาเลยดีกว่าให้แชร์ประสบการณ์ สวัสดีออบขวัญ
ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ก็ ประสบการณ์จากความสำเร็จนะคะคือเสกอนาคตตัวเองเสกความสำเร็จเสกความสวยด้วย
นั่นแน่เออ
<laughs> เสกทุกอย่างเลยนะคะที่มีอยู่ทุกวันนี้
เออ เออ
เสกจากคำพูดตัวเองเลย
เออ เช่นอะไร ยกตัวอย่าง
<laughs> คือหลายเรื่องค่ะบางทีเหมือนก็ว่าปัญหามันจะเยอะเลยนะเราก็พูดแบบ พูดจริงๆเลยนะโอ้โหหนทางมันช่างโรยด้วยกลีบกุหลาบโอ้ยฉันนี่เศรษฐีนีเลยนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยโอ้ฉันนี่สวยที่สุดในหมู่บ้านเลยอะไรเงี้ยพูดแบบ
เออเออเออ
พูดเล่นด้วยพูดจริงด้วยคือพูดเล่นแต่เชื่ออย่างนั้นจริงๆแล้วเวลาที่อารมณ์ไม่ดี
เออเออ เออ
เวลาที่แบบปัญหามันเข้ามาเยอะๆ
เออ
ความสำเร็จมันเป็นของฉันน่ะมันจะไปไหนหรออะไรอย่างเงี้ยแบบ
เออเออ นี่ผมเจอเธอตั้งแต่ตอนที่เธอตอนประมาณกี่เดือนที่แล้วนะ4 5 เดือนที่แล้วที่แบบว่า
ประมาณ7
7 เดือนแล้วเขาก็แล้วก็ตอนนั้นกำลังอยู่ใน
7
vibration ความรู้สึกที่แบบว่าค่อนข้างจะเศร้าด้วยใช่ไหมตอนนั้นรู้สึกแบบมาเล่าชีวิตผมน้ำตาไหลน้ำตาจะไหล <laughs> ตอนนี้เผากันเผากันเผากันสดๆเลยนะเนี่ย
<laughs>
แต่ว่าพี่บอกให้เปลี่ยน vibration ต้องเปลี่ยนความรู้สึกตัวเอง
ใช่ใช่ ใช่
ต้องเป็นคนใหม่ก่อน อย่าไปจมอยู่กับในห้วงความรู้สึกเดิมๆนะเขาอันนี้แบบว่า
อืม ใช่
มีปัญหาเรื่องอ่ะ เรื่องที่บ้านแล้วกันไม่ต้องลงรายละเอียดวันนี้ไปข้างหน้าลงรายละเอียด <laughs> เป็นดราม่าไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าเขามีปัญหาเรื่องที่บ้านเสร็จ แต่ว่าเขาก็จมอยู่ vibration นั้น ผมบอกว่าเปลี่ยนความรู้สึกตัวเองไปอยู่อีกที่หนึ่งไปอยู่อีกที่หนึ่งที่ เราใช้คำพูดเนี่ยสร้างอนาคตใหม่ๆขึ้นมานะครับแล้วก็ไปเอาความรู้สึกไปอยู่ตรงนั้น ไม่ใช่เอาความรู้สึกวนอยู่ตรงนี้ไม่เอา ไปอยู่ตรงนั้นใช่ป่ะแล้วเปลี่ยนชีวิตเลยภายใน7
ใช่
เดือนนี่กลายเป็นเศรษฐีนี
ก็ก็
ระดับหนึ่งระดับหนึ่ง
ใช่ก็ รายได้พุ่งทะยานขึ้นเรื่อยๆค่ะ
<laughs> เออ
เริ่มแต่มาเรียนกับอาจารย์ก็มีรายได้โอ้โหตกใจ
เออ เออ
คือเราไม่เชื่อว่าแค่พูดอ่ะ
กำเงินก้อนสุดท้ายมาผมจำได้เขาถูกอะไรนะถูกหวยด้วย
<laughs>
<laughs> ถูกหวยไม่รู้เอาเงินไปทำอะไรมาเข้าคอร์สของผม
ใช่
กำเงินก้อนสุดท้ายมา เสร็จแล้วก็เพิ่งลาออกจากงานด้วยตอนนั้นใช่ไหม
ใช่
แต่ผมก็แบบอ่ะโอ๊ยผู้หญิงคนนี้อุตส่าห์มาลงทุนกับเราขนาดนี้เลยต้องช่วยซะหน่อยเลยต้องแบบ เดี๋ยวจะ เขาต้องให้ได้เขาได้ผลลัพธ์ในชีวิตนะก็เลยช่วยนิดหน่อย แต่เขาเอาสิ่งที่ผมสอนไปใช้อย่างรุนแรง จนเปลี่ยนชีวิตตอนนี้โอ้โหรายได้หลายแสนต่อเดือนเออ
ใช่ค่ะใช่ยังไม่ได้เคลียร์เรื่องภาษีเลย
<laughs>
ได้จากคำพูดอาจารย์ให้ทริคไปมาคุยกับอาจารย์แล้วอาจารย์ก็ให้แบบเหมือนกับให้รู้จักให้พูดนะให้เราเคลียร์เรื่องวิธีพูดของเรากับตัวเอง
เออ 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 อืมอืม
คือบางทีอารมณ์มันจะผู้หญิงอะนะอารมณ์มันขึ้นขึ้นลงลงบางทีมีปัญหาเข้ามาแล้วต้องรับมือคนเดียว
อืมแล้วคนเดียวด้วยเพราะเขา สามีเสียไปใช่ไหมสามีเสีย <laughs> เล่าได้เลยหรือเปล่า
ได้ได้ค่ะได้
<laughs> ไม่ได้เตรียมกันมาก่อนนะเนี่ย
ได้ค่ะได้
<laughs> แล้วก็สามีเสียไปแล้วก็มีลูกมาคนหนึ่งตอนสองคนด้วย โอ้โหหน้าตายังสวยอยู่เลยเนี่ย
ปิ๊ง
<laughs> ยังดูสาวๆอยู่เลย แต่ว่าดูต้องดูแลลูกด้วยแล้วต้องมีต้องแบบสร้างธุรกิจของตัวเองใหม่โอ้โห
ค่ะ ใช้หนี้ใช้หนี้ไม่พูดคำว่าหนี้เลยนะอาจารย์พูดแต่คำว่ารายได้เดี๋ยว
เออ เออ ใช่แล้วพี่ผมสอนเองห้ามพูดคำนี้เลย
เรา
vibration คนละแบบนะคำว่าหนี้พอคำว่าหนี้เข้ามาในพอพูดคำว่าหนี้ปุ๊บเนี่ย
เออ
vibration มันรู้สึกแบบจนละแต่ว่า
จริง
คนรวยไม่พูดคำนี้คนรวยไม่มีใครพูดคำว่า debt หรือหนี้
คือเมื่อก่อนกังวลจิตมันกังวลแต่หนี้ โอ้ยรายได้ทุกวันนี้พูดโอ้ยเดี๋ยวรายได้สิ้นเดือนนี้รายได้คือชอบพูดอ่ะ
อืม เออโอเค โอเค
สิ้นเดือนมาจ่ายหนี้อีกแล้วเหรอมึงไม่มีพลังอ่ะ
เออใช่ถูกต้องถูกต้องเออเยี่ยมว่ะดีดีดีมากเลย
แล้วก็พูดแบบพอถึงใกล้ๆสิ้นเดือนโอ้โหเดี๋ยวรายได้มานะมันมาจริงๆอ่ะ
เออเออ
ตกใจเอ้ยมันดูเงียบๆนะบางทีเงียบๆแค่พูดทุกเช้าอ่ะเดี๋ยววันนี้
เออเออ เออเก่งว่ะ
ตื่นเช้าขึ้นมาเอ้ยเดี๋ยววันนี้จะมีรายได้เข้ามา
เออ
พูดปุ๊บโทรศัพท์เข้ามาบางทีคนโอนเงินเข้ามาติ้งติ้งติ้งโอ้ยมัน
อืมอืม
คือดีอ่ะ
<laughs> ชีวิตดีดี
<laughs> ใช่อะชีวิตดีดี บางทีมีเรื่องร้ายนะอาจารย์มีแบบมีปัญหาเข้ามาแบบที่เราไม่ได้เรา
อืม
control ไม่ได้บางทีไม่รู้จะพูดอะไรโอ้ยชีวิตมันดีดีอะแล้วมันก็
<laughs>
ผ่านไปไม่กี่นาทีอะไรมันก็ดีขึ้นไปหมด
เออ ใช่แล้ว
คนที่ร่วมงานหรือลูกค้าอะไรเนี่ย
อืม
ดีหมดเลย
เออผมเนี่ยเป็นเหตุผลที่ว่าเวลาคุณให้เปลี่ยนคำพูดแค่เปลี่ยนคำพูดนะเปลี่ยนคำว่าหนี้เป็นรายได้เปลี่ยนคำว่าปัญหาเป็นชีวิตดีดี
ใช่ค่ะ
บางทีเนี่ยคุณเปลี่ยน vibration ตัวเองแล้วผม vibration คือความรู้สึกนะ
ค่ะ
เวลาคุณส่งความรู้สึกดีๆออกไปให้โลกเนี่ยโลกมันเปลี่ยนตามอันนี้เป็นเรื่องมหัศจรรย์ที่คนส่วนใหญ่จะไม่เชื่อคนส่วนใหญ่จะไม่แต่ผมอยากจะให้คุณลองดูสักครั้งหนึ่งครับวันนี้มีตัวอย่างคนหนึ่งที่ทำได้นะครับแล้วก็ทำได้จากที่เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งแล้วก็แต่สมัยก่อนก็มีแต่ ความท้าทายมันเราไม่ใช่ความปัญหาความท้าทายนะครับเราแต่ว่าตอนนี้เธอสามารถดึงตัวเองออกมาจากตรงนั้นได้ด้วยการเปลี่ยน vibration ตัวเองและนี่เป็นวิธีเดียวที่คุณเปลี่ยน vibration ตัวเองนะครับคือคุณต้องไปอยู่อีกที่หนึ่งก่อนคุณไม่ใช่ไปปรับทุกข์ไม่ใช่พูดแต่เรื่องนั้นกับคนที่เจอหน้าใครก็พูดเรื่องนั้นอกหักเจอหน้าใครก็พูดเรื่องนั้น เป็นหนี้มีปัญหาเจอหน้าใครก็พูดเรื่องนั้น no คุณจะต้องเอาตัวเองไปอยู่ในความรู้สึกที่ เหมือนกับว่าโลกมันดีไปแล้ว อันนี้เป็นอะไรที่คนส่วนใหญ่จะไม่ยอมเข้าใจแต่ผมอยากจะให้คุณลองทำดูนะครับแล้วคุณจะเปลี่ยนชีวิต วันนี้เนี่ยก็ อันนี้ที่ออกขวัญฟัง
ทั้งเซตแล้วก็คือ
คืออันนี้
สำหรับสาวๆนะ <laughs> บางทีเรารับมือกับอะไรแล้วบางทีมันเหนื่อยบางทีฟังอันเนี้ยมันหายเหนื่อย
อืม อืมอืม
ฟังในรถบางทีไม่ได้ตั้งใจฟังนะบางทีมีงานอย่างอื่นคุยโทรศัพท์อะไร
อืมอืม
มันคลอไปมันเพลินแล้วเรารู้สึกว่าเวลาที่เราลงจากรถเราต้องไปทำธุระอารมณ์เรามัน
อืม อืม
smooth มันนิ่งแล้ว
อืมอืม
ทุกอย่างมันรู้สึกเหมือนเสก
อ่าโอเคั
ม นดลบันดาลได้
อืม
จากการที่มีมันติดรถแล้วก็เพลงอันนี้ไว้ในห้องนอนแล้วก็เปิดฟังมัน
อืม อืม อืม
เคลียร์อารมณ์เราได้
อ่าดีดี
รู้สึกว่าเป็นคนที่อารมณ์มั่นคงขึ้นเมื่อก่อนจะมีแบบใจน้อยบ้างอะไรบ้างเพื่อนแต่เราใช้หลักการ
อ่า อ่า
self talk ไปพูดกับเพื่อน
อ่า
แทนที่จะงอนเขาแบบแกทำไมไม่โทรมาหาฉันเนี่ยฉันนู่นนี่นั่นแต่เราโทรไปชมเขา
อ่า
ใช้แบบเธอดีใจจังเลยอ่ะได้โทรหาเธอสักทีฉันว่างแล้วเนี่ย 2-3 วันนี้ฉันไม่ได้โทรหาเธอเลยเธอนี่เป็นเพื่อนที่น่ารักมากๆเลยนะ
อ่า อ่า
แทนที่จะทะเลาะกันกับเพื่อนลงเลงลงเลงไม่เลย
ใช้คำพูดเสกคนอื่นอีกเขาเลย
ใช่ค่ะ
กลายเป็นคนแบบนั้นเลยใช่ป่ะคุณพูดแบบไหนเขาคนนั้นก็กลายเป็นคนแบบนั้นเพราะ
ใช่ คนใช่ใช่ค่ะอาจารย์
อีกนี่ระวังด้วยเวลาคุณแบบว่าน้องชายว่าพี่ชายว่าแม่ว่าพ่อหรือว่าคนไทยอาจจะไม่ค่อยว่าแม่ว่าพ่อนะแต่ว่าอะไรว่าอะไรกันว่าคนอื่น
ว่าทีมงาน
ว่าเพื่อ มึงอะทำไมมึงโง่อย่างเงี้ยคนเราอาจจะพูดกับน้องอะไรเงี้ยเขาจะปฏิบัติตามที่คุณคาดหวังเลยเขา
ใช่
จะปฏิบัติตามนั้นเพราะฉะนั้นคำพูดของเราจะต้องให้ไม่มีมลทินนะโอเคเอามีแค่นี้ก่อนแล้วกันถ้าอยากจะได้ เคล็ดลับอะไรต่างๆมากมายผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะชุดนี้โคตรคุ้มเปลี่ยนวาจาเป็นประกาศสิทธิ์มันคุ้มสุดๆมี3อันเอ้ยมีซีดี4อันนะครับแล้วก็มีหนังสือแถมมาให้1เล่มอีกหนังสือนี่ก็คือเหมือนเป็นบทสวดมนต์ของคนรุ่นใหม่เลยแบบคุณเปิดอ่านแล้วก็ อ่านแล้ว ก็แบบว่าทุกเช้านะคุณชีวิตคุณจะเปลี่ยนแบบมหาศาลเลยผมการันตีด้วยตัวเองเลยนะครับถ้ามีที่ bundit.org นะครับ bundit.org นะครับหรือว่าใน Facebook Shop ของผมนะครับสุดท้ายนี้ก็ถ้าคนอยากจะไปตามออบขวัญไปตามได้ที่ไหน
ก็สำหรับใครนะคะที่อยากหาความรู้เพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับการตลาดออนไลน์การทำสินค้าขายบน Social หรือ
อืม
อยากรู้ใจ Social ว่าใช้ยังไงอยากหาความรู้สร้างรายได้เพิ่มเติม
อืม อืม
ก็ที่ออบขวัญ Social Media Expert ค่ะ
ออกขวัญภาษาไทยแปะเขียนภาษาไทย
ใช่ ออบขวัญภาษาไทยแล้วก็ Social Media Expert เป็นภาษาอังกฤษค่ะ
โอเคอ่ะโอเคสุดท้ายนี้เราก็สองคนก็ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนถ้าชอบความรู้ที่ผมให้ไปนะครับถ้าช่วยคุณได้นะครับผมมีความรู้อีกเยอะแยะมากมายนะครับที่อยากจะมาแบ่งปันอยากจะให้ทุกคนได้มีชีวิตที่มั่งคั่งแล้วมีความสุขนะครับแล้วก็เป็นแสงสว่างให้กับประเทศไทยนะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับกด subscribe เพื่อที่จะติดตามนะครับจะมีวิดีโอคอนเทนต์ดีๆให้พวกคุณได้เสริมพลัง กันทุกๆวันนะครับ